ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่หน้างานนะคะ พิกัดสำโรงนะคะ ตอนนี้มาทำการส่งมอบงานนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มาติดมอเตอร์เนี่ยนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ก็ทำการ test มอเตอร์ปกติคือการส่งงานประตูนะคะ ติดตั้งพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ประตูนะคะ บานสวยๆเลื่อนปกตินะคะ มอเตอร์ทำงานเสียงนิ่มไม่มีเสียงอะไรติดขัดนะคะ อ่า เดี๋ยวจะ test เซนเซอร์นะคะ ตอนนี้ก็เดินออกมานอกบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ประตูถอยหลังออกจาก ประตูถอยหลังกลับนะคะ ผ่านเซ็นเซอร์ออกมาแล้ว ตอนนี้ออกมานอกบ้านแล้วนะคะ พี่เดินกันหนีบ กดอีกทีนึงให้มันปิดเข้า
โอ้ทำตัวเองคิดไม่ต้องพูดแบบนี้ดิจะลงวิดีโอ
ค่ะ ตอนนี้ก็ test อยู่ข้างนอกนะคะ หาหาคนกดรีโมทอยู่ค่ะ <laughs> เดินไป test ระยะความไกลของรีโมท
ปิดเข้า
นู่นค่ะ <coughs> คนถือรีโมทนะคะ อยู่ไกลจากหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการกดปิดรีโมทปกติ ตอนนี้ก็ประตูก็ปิดปกตินะคะ นิ่มๆนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นประตูเล็กนะคะ แยกออกมานะคะ นี่ค่ะ ประตูเล็กนะคะ ประตูเล็กก็สวยนะคะ ลายเดียวกับประตูใหญ่ สนใจบานประตูสเตนเลสนะคะ ประตูรั้ว สอบถามนะคะ ทักแชทได้นะคะ ราคากันเองนะคะ ลายนี้ก็ประดับลวดลายอยู่ด้านบนนะคะ สวยงามนะคะ ใส่ดอกทานตะวันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สนใจทักแชทได้นะคะ ราคาเบาๆไม่แพงนะคะ ที่ร้านนี้ใจดีตุ๊กตาใจดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่บานประตูหน้านะคะ